ทุกท่านกำลังฟังโถกังหน่อยหนึ่ง เรื่องสั้นที่ฟังแล้วจะให้แง่มุมในการออกแบบชีวิตของเรา การได้ฟังธรรมเป็นลาภอันประเสริฐ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า การบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้ายากอย่างยิ่ง แต่การได้ฟังพระสัทธรรมยากยิ่งกว่า เพราะโอกาสนั้นย่อมเกิดขึ้นได้เมื่อมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้นเท่านั้น ฉะนั้นจึงถือได้ว่าเป็นลาภอันประเสริฐที่เดียวสำหรับชาวพุทธเราที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา มีโอกาสได้ฟังธรรมอันบริสุทธิ์ ดังคำกล่าวของนางยักษินีผู้ปรารถนาจะฟังธรรมอย่างยิ่งดังนี้ ในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีในกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยังภิกษุทั้งหลายให้แจ้ง ให้สมาทาน ให้องอาจ ให้รื่นเริงอยู่ด้วยธรรมิกถาอันประกอบด้วยพระนิพพาน ภิกษุเหล่านั้นตั้งใจมนสิการ น้อมนึกด้วยความเต็มใจ เงี่ยโสตทรงสดับพระธรรม ครั้งนั้นนางยักษินีผู้เป็นมารดาของปุณพสุ ปลอบบุตรน้อยอย่างนี้ว่า นิ่งเสียเถิดลูกอุตรา นิ่งเสียเถิดลูกปุณพสุ จนกว่าแม่จะได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ผู้เป็นพระศาสดาจบ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสนิพพานอันเป็นเครื่องเปลื้องตนเสียจากกิเลสเครื่องร้อยรัดทั้งปวง เวลาที่ปรารถนาในธรรมนั้นจะล่วงเลยแม่ไปเสีย ลูกของตนเป็นที่รักในโลก สามีของตนเป็นที่รักในโลก แต่ความปรารถนาในธรรมนั้นเป็นที่รักของแม่ยิ่งกว่าลูกและสามีนั้น เพราะว่าลูกหรือสามีที่รักจะปลดเปลื้องแม่จากทุกข์ไม่ได้ เหมือนการฟังธรรมย่อมปลดเปลื้องเหล่าสัตว์จากทุกข์ได้ ในเมื่อโลกถูกทุกข์ครอบงำอยู่ ประกอบด้วยชราและมรณะ แม่ปรารถนาจะฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง เพื่อพ้นจากชราและมรณะ จงนิ่งเสียเถิดลูกปุณพสุ ปุณพสุพูดว่า แม่จ๋า ฉันจักไม่พูด อุตราน้องสาวของฉันก็จักเป็นผู้นิ่ง เชิญแม่ฟังธรรมะอย่างเดียว การฟังพระสัทธรรมนำความสุขมาให้แม่จ๋า เราไม่รู้พระสัทธรรมจึงได้เที่ยวไปลำบาก พระพุทธเจ้าพระองค์นี้เป็นผู้ทำความสว่างไสวแก่เทวดาและมนุษย์ผู้ลุ่มหลง พระองค์มีพระสรีระเป็นชาติสุดท้าย ทรงมีพระจักษุแสดงธรรมอยู่ ยักษินีพูดว่า น่าชื่นชมยิ่งนัก ลูกผู้นอบน้อมนอนบนอกของแม่ เป็นผู้ฉลาด ลูกของแม่ย่อมรักใคร่พระธรรมอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ปุณพสุ เจ้าจงมีความสุขเถิด วันนี้แม่เป็นผู้ย่างขึ้นไปในพระศาสนา แม่และเจ้าเห็นอริยสัจแล้ว แม้แม่อุตราก็จงฟังแม่ ครั้งนั้น นางยักษินีนั้น ยืนฟังธรรมอยู่ในที่นั้นกับปุณพสุผู้เป็นบุตร ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ส่วนอุตราธิดาของนางยักษินีนั้น ก็มีอุปนิสัย มีบุญที่จะได้บรรลุธรรม แต่ไม่อาจจะรับธรรมเทศนาได้ เพราะเป็นเด็กเกินไป การได้ฟังพระสัทธรรมนำสุขมาให้แก่สรรพสัตว์ เมื่อเรามีโอกาสอันดีแล้ว อย่าได้ปล่อยให้ผ่านไปอย่างน่าเสียดาย มิฉะนั้นต้องเสียใจเป็นทุกข์ เพราะหลงทำบาปด้วยเหตุที่ไม่ได้ฟังธรรม